น้องอยู่ที่จะ น้องตีนให้มีคนฝากให้กำลังใจเยอะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
น้องตีนแล้วตอนนี้เป็น หายเจ็บ หายเจ็บคอยังครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ
น้อยลงน้อยลง
ก็เบาลงค่ะกินยาปุ๊บก็ช่วยเยอะขึ้น
ยา พอจะเจ็บแล้ว ยังอยู่ที่ น้อยไปเยอะแล้วล่ะ เรายังมีน้ำมูกมีเสมหะนะครับ
ตอนที่แล้วมีค่ะตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ยาเหลือแก้อักเสบเหลือกี่เม็ด
คะ
ยาแก้อักเสบนี่มันเหลือกี่เม็ดนะ
มีอยู่ประมาณ4 เม็ด
4 เม็ดครับ โทษนะครับ ไม่ค่อยไอนะไม่ไอ ไม่ค่อยไอ นะครับ มันก็น้อยแล้วล่ะ ถ้ามีโรชามีมั่ง
ค่ะมีภาษาเหรอคะมีค่ะ
เอายาอมนะมันจะโดนแอร์โดนเยอะแต่ให้มันเป่าเย็น
พวกไมบาซินอย่างนี้ได้ป่ะคะอ๋อมี
ได้เนี่ยนี่นะ ถ้าได้จึงมี งั้นก็แก้เศษทานที่เหลือไปให้หมดน่าจะหายแล้วล่ะ
ค่ะ
อย่าโดน อย่าทานน้ำเย็นอย่าเพิ่งทานน้ำเย็นเยอะแอร์เย็นก็พันคอไว้นะ งั้นทานตัวเก่าไปก่อนนะ โชคดีนะ ต่อ น้ำแอร์
พี่คะ
อ๋อ
ของหนูไม่มีอะไร
เป็น